ค่ะ มีความรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ทางจังหวัดเล็งเห็นถึงผลงานของ ในของตนเองแล้วก็ของหน่วยงานที่เราได้ปฏิบัติมาในปีที่ผ่านมานะคะ จะต้องปฏิบัติตนประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ แก่เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ และก็บุคคลทั่วไปนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ มีความอดทนอดกลั้น แล้วก็มีความมานะพยายามในการทำงานนะคะ แล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้น จะต้องสามารถประสานความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานนะคะ ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ แล้วก็ ส่วนราชการต่างๆนะคะ เพราะว่าสำนักงานคลังเรานะคะ ก็จะเป็นงานที่มีการติดต่อประสานงานกับส่วนราชการต่างๆ ให้บริการแก่ผู้ที่มาติดต่องานด้วยความเสมอภาคด้วยความยินดีนะคะ แล้วก็มีความจริงใจนะคะ มีความยิ้มแย้มแจ่มใสการให้บริการด้วยใจ การคองานนะคะ ก็ต้องมีความรักและก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ แม้จะมีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาปัญหาอุปสรรคอะค่ะ เราก็ต้องสามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ข้ามผ่านไปให้ได้ ก็คือการปฏิบัติงานนะคะ ก็คือคือคนสำราญงานสำเร็จนะคะ คนสำราญในที่นี้ก็คือทุกคนจะต้องทำงานด้วยความสุขค่ะ เมื่อมีความสุขสนุกกับการทำงาน เพราะฉะนั้นผลการปฏิบัติงานก็จะดีค่ะ แล้วก็งานก็คือจะสำเร็จก็คือเป็นผลตอบแทนที่ได้รับนะคะ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้